พลังใหม่ของโอคารุน อันนี้จะมี spoil เนื้อหาในมังงะก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะ คือตอนนี้เนี่ยโอคารุนมีพลังของยายแก่เทอร์โบ ซึ่งจะทำให้แบบเร็วใช่ปะแต่ว่ามันสามารถพัฒนาไปได้อีก มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอคารุนเนี่ยบาดเจ็บสาหัส เพราะว่าไปสู้กับพวกมนุษย์ต่างดาวมา แล้วโอคารุนเนี่ยก็สลบไปหลายวันนะ พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ดันออกมาแค่วิญญาณซะงั้น ตอนแรกก็แบบงงๆนะว่าจะทำยังไงดี โอคารุนก็เรียกคนอื่นแต่คนอื่นไม่ได้ยินนะ เพราะว่าตอนนั้นนะเป็นวิญญาณอยู่ แล้วก็มีจังหวะที่โทรศัพท์ในบ้านของโมโมะเนี่ยดังขึ้นมา ก็เลยไปแตะโทรศัพท์จะรับเองอะแต่กลายเป็นว่าโอคารุนอะหลุดเข้าไปในสายโทรศัพท์นะ คือถ้าใครจำได้ในช่วงแรกๆที่โอคารุนโดนยายแก่เทอร์โบสิงเนี่ยที่ยังคุมไม่ได้อะมันจะมีตอนที่โมโมะโทรมาใช่ไหมแล้วตัวยายแก่เนี่ยทะลุผ่านโทรศัพท์ไปช่วยโมโมะพอดี ก็คิดว่าน่าจะเป็นพลังแบบเดียวกันนั่นแหละ โอเคกลับมาที่โอคารุนก็ว้าไปเจอกับยายเซโกะแล้วก็ยายแก่เทอร์โบที่กำลังจัดการผีอยู่ที่ฮอกไกโดนะยายเซโกะก็แบบเอ๊ะเหมือนแปลกๆเหมือนมีใครเรียกอยู่ ก็เจอวิญญาณของโอคารุน คือโอคารุนเนี่ยมาขอให้ยายเซโกะรีบกลับไปช่วยพวกโมโมะเพราะว่าตอนเนี้ยพวกต่างดาวกำลังรุกรานอยู่นะ แต่ยายเซโกะกำลังติดภารกิจอยู่เพราะว่าไปยืมพลังของเทพในจังหวัด ก็เลยต้องทำพิธีไปอีก สาม วันเลยยังกลับไปไม่ได้ ทีนี้ยายเซโกะก็รีบไล่โอคารุนเนี่ยให้กลับร่างไปนะ เพราะว่าไม่งั้นนะจะตุยแทน แต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้อีกว่าจะกลับไปยังไง เพราะว่าที่โผล่มาที่นี่เนี่ยก็มาด้วยความบังเอิญยายแก่เทอร์โบก็เลยบอกว่าเอ้าตอนมาเนี่ยก็ผ่านพวกสายไฟมาใช่ไหมงั้นก็ลองทำอีกครั้งหนึ่ง ลองผ่านสายไฟดูแล้วก็กลับไปที่เดิม แต่โอคารุนลองครั้งแรกเนี่ยก็ทำไม่ได้ก็คืองงๆนะว่าจะทำยังไงยายแก่ก็เลยบอก trick ให้ว่าให้นึกถึงเกลียวนะ พอยายแก่เทอร์โบบอกให้โอคารุนนึกถึงเกลียวเนี่ยโอคารุนก็หมุนตัวเองเป็นแบบสว่านนะแต่ก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการที่เข้าไปแบบถูกต้องนะ ยายเซโกะเลยบอกว่าให้ดูว่ามันมีสนามแม่เหล็กที่เป็นเกลียวอยู่ ให้แบบใช้ประโยชน์ของมัน คือสุดท้ายแล้วเนี่ยโอคารุนก็หาวิธีเข้าไปในกระแสไฟฟ้าจนได้ แล้วยายเซโกะก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ถ้าเวลาเจอศัตรูที่แข็งแกร่งอ่ะให้นึกถึงเกลียวไว้นะ เกลียวเนี่ยจะพาให้ชัยชนะมาถึงแน่ จนสุดท้ายเนี่ยโอคารุนก็ไปช่วยพวกโมโมได้ พร้อมกับท่าใหม่นะที่เร็วกว่าเดิม เพราะว่ารู้ trick เรื่องเกลียวแล้ว ทีนี้โอคารุนคือเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วร่างใหม่นี่ก็จะเป็นแบบมีสายฟ้าสายฟ้านิดนึงนะ เท่ๆเออ ก็รอดูในอนิเมะนะว่าจะเป็นยังไง แต่เวอร์ชันมังงะคือเท่มาก